โอเค เดี๋ยวรอเขาเริ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป observe นะฮะ ตอนนี้มันยังกดดูไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเกมยังไม่เริ่ม รอสักครู่หนึ่งฮะ
รอ standby ทุกคนพร้อมสับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ worshipballtv ขุนหมื่นไก่นัดในวันนี้ ความพร้อม
บอกเลยนะฮะ ว่าเมื่อ map เมื่อสักครู่นี้นี่ คุณบ่วงคุณทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะไปซ้อมสักประมาณ 24 ชั่วโมงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันจุดไฟในตัวคุณใช่แล้วเหรอครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ รู้สึกว่าไฟเกเรของผมเริ่มจะเกเรมากๆแล้วตอนนี้ครับ อดใจไม่ไหวแล้วที่จะนวดคุณอีกครั้งในคราหน้านะครับ
โอ้แต่ก็ต้องบอกว่าฝีมือคุณพัฒนาขึ้นมามากนะครับ กว่า แมตช์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเจอกัน
นี่คุณตบหัวผมแล้วลูบหลังหรือเปล่าครับคุณบ่วง
รูปรัวๆเลยเหรอครับรูปอ้วกเลยตอนนี้
ผมรู้สึกว่าฝีมือผมวันนี้ผมจะ วันนี้ผมรู้สึกผมเล่นไม่ดีนะเลยคุณพูดแบบนี้แล้วก็เหมือนคุณจะลบหลู่ผมยังไงแปลกๆนะครับ
ใช่เหรอเป็นเช่นนั้นเหรอวันนี้คุณเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าผมเลือกผิดไปนิดนึงนะ เอาจริงไม่นิดหรอก ถ้าเกิดผมเลือกมองโกเนี่ยผมอาจจะตบคุณจนแบบว่าหัวราน้ำเลยครับ
โอ้โห
<laughs> เอาเราเข้าไปได้ดูได้ยังหรือยังเนี่ย
ลองกดเข้าไปดูดิ เพราะใน stream เขาเริ่มไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
พี่ปิดเปิดเกมใหม่วันหนึ่ง
โอ้ เหมือนอย่างที่เราคาดกันไว้นะครับคุณบ่วง เดฮีสู้กับชัยนิชิชิบัมพลีของไนท์จีจีสปอร์เต็ดนะครับ
เดี๋ยวนะเรากดเข้าไปดูยังไงพี่กดไม่เห็นได้เลย
กดไปที่ไอการกลัวมหาปลัยไอพี่อีขวาแล้วก็ observe ได้ปะ observe match
Observe Match ไม่เห็นมีขึ้นเลยฮะ
อ้าวเชี่ยแล้ว
อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วกำลังโหลดอยู่
เวละ โอเค โอ้โห พี่เข้ามาพี่ต้องตกใจกับ interface ที่แม่งยัวเยียไปหมดเลยอะ
<laughs>
โอ้แต่เราสามารถกดไลฟ์ได้ทางขวามือนะ เดี๋ยวผมบอกพี่
อ่า
ขวามือเราสามารถกดไลฟ์ให้เราดูไปได้เลยอ่ะ
ขวาบนใช่ไหม
ใช่พี่ขวาบนนะ
กดไปที่ไลฟ์เลยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับกดไปที่ไลฟ์เลย ดูแบบสดๆกันไปเลย
เอาละครับเราจะเรียกว่า ดูแบบรีวิว map เลยนะฮะ ตรงนี้จะเห็นทั้งสองฝ่าย ก้านกล้วยมหาปลัยนะครับผมเล่น
เป็นสีแดง
เดลีซูตาเนตนะฮะสีแดง ในขณะที่สีฟ้านะครับชิงเฉียงบาพี่นะครับก็คือ เล่นเป็น Chinese นะฮะคนจีนเจอกับอินเดียนะครับ
เออผมสงสัยว่าเราจะดูแบบว่าแบบเปิด map ยังไงพี่เป็นแบบมืดปะ
ด้านขวาบนน่ะกดเป็นรีวิว
พี่ต้องกดตรง
map อ
review map อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ นี่ไง เห็นแล้ว โอเค
โอ
โอ้ แล้วเราจะดูเส้นกราฟยังไงว่าตอนนี้ทรัพยากรของแต่ละคนเนี่ย
้
มาขนาดไหนแล้วอ่ะ
ซ้ายบนเนี่ยจะเป็น current resource income per minute อะไรพวกนี้เราจะดูได้หมดเลย current resource ก็คือปัจจุบันทรัพยากรมีเท่าไหร่แล้ว
อืม อืม
ดูเหมือนว่าตอนนี้ก้านกล้วยมหาปลัยจะไม่ได้สนใจเก็บทองนะฮะไม่ได้สนใจที่จะอัปเกรดไปเป็นยุค2นะครับในขณะที่ชิงเฉียงบางพลีนี่ทองขึ้นไป200หน่วยแล้วแต่มีเนื้อแค่200เท่านั้นนะครับก็ยังไม่สามารถอัปเกรดไปยุค2ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งเพื่อจะขึ้นไปเอท2นะครับแต่ผมคาดไว้ว่าประมาณ5นาทีนะครับเป็นอย่างต่ำที่สุดเลยนะครับที่เขาจะขึ้นเป็นเอท2นะครับคุณบ่วง
อ๋อตอนนี้สเกลของทางฝั่งก้านกล้วยมหาปลัยนี่พกแกะมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ในขณะที่ทางฝั่งของใช่ชิงเฉียงบางพี่มีแค่2ตัวเท่านั้นนะ
<laughs> พกมาหลายตัวเลยอ่ะ โอ้ยโดนขโมยไปหมดเลยนะรู้สึกว่าจะโกรธกันพอสมควรเลยนะครับถึงขนาดเอาสเกลเข้ามาพื้นที่ของทางฝั่งของก้านกล้วยมหาวิทยาลัยครับ
โอ้แล้วนี่มีการส่งคนงานไป2คนครับชิงเฉียงบางพี่จะเอาคนงานไปที่ไหนฮะโอ้จะลงไปที่เบอร์รี่ด้านล่างเหรอครับผม
โอ้รู้สึกว่าดูแมตช์เราเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เอ้า
โอ้ไม่ใช่ฮะเขาไปสร้าง Barbican of the Sun ฮะอันนี้เป็น
แล้วมาตั้งแลนด์มาร์คครับ
landmark ของคนจีนนะครับที่สามารถเรียกว่ายิงใส่อีกฝั่งบริเวณรอบๆได้นะเหมือนเป็นการมา secure มาป้องกัน berry bush ตรงนี้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับแล้วเป็นปืนใหญ่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับยิงทีนึงนี่คือขี้ขวดตดตอนหายไปเลยทีเดียวเชียวเลยครับ
ในขณะที่ทางฝั่งของการกดมหาวิทยาลัยก็เริ่มสร้าง Dome of the Fate แล้วนะครับผมเป็น landmark tier 2นะ ของทางฝั่งเดลิสุตเนตใช่
ของฝั่งเดฮี อืม
คุณ
คอเรนวีซอส
worshipballtv มีความเห็นยังไงบ้างครับในคู่นี้ว่าใครจะแพ้จะชนะครับผม
ผมคาดหวังไว้สูงกับทางด้านของการกวนมหาปลัยครับเพราะว่าเขาฝึกเล่นมาพอสมควรนะครับแต่ก็มีชิงฉิงบางพลีที่เก็บตัวเป็นม้ามืดครับ
โอ้เหมือนจะ population capacity list นะครับชิงเฉียงบางพี่คนงานเต็มฮะ ยังไงครับแล้วเพิ่งสร้างบ้านตอนนี้ด้วยครับผมค่อนข้างช้าเลยนะครับเนี่ย
เอาแล้วไม่ดูแลคนงานเลย บ้า เออช้ามากเลยครับเขาดูแลทางด้านของทรัพยากรแต่ไม่ดูแลทางด้านของราษฎรนะครับห่วยแตกเป็นบ้าเลยครับ
จังหวะนี้ยังไงฮะเนี่ย แล้วทางฝั่งของเดลี่เหมือนว่าจะส่ง
อืม
scholar ไปที่ Sacred Site แล้วครับ
ใช่ครับทำการยึดครับแต่ว่ามีหมาค่อนข้างจะเกเรนิดนึงนะครับ ส่งพลเอาหอกไปเตรียมตัวเรียบร้อยครับทางด้านของการกวนมหาปรายทางซ้ายมือของสแกนไซครับ
โอ้แล้วก็ทำการ wall off เลยนะครับนี่เหมือนจะเป็น step ของก้านกล้วยหมาปลายนะครับเล่นเดลี่แล้วก็
โว้ ว
สร้าง scholar มาด้วยความรวดเร็วเพื่อไปยึด Sacred Site ครับแล้วเอาทางด้านของทหารหอกนะฮะไปสร้างกำแพงเอาไว้ครับอันนี้เป็นความสามารถพิเศษของเผ่าเดลี่นะเผ่าอื่นไม่สามารถเอาทหารมาสร้างกำแพงได้นะต้องใช้คนงาน
เป็นสิ่งที่คุ้นเคยกันดีมากๆเลยครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เราเล่นมากับเขาคนนี้นะครับเขาไม่เคย ทำตัวแบบดีๆเลยสักครั้งเดียวนะครับ
<laughs> อันนี้ถือเป็นวิธีการเล่นแบบไม่ดีนะครับ
มันเป็นการเล่นที่ดีนะครับแต่ว่าไม่ดีสำหรับคู่ต่อสู้นะครับเพราะว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะสว่างหมานะครับ
โอ้ไปเช่นนั้นนะฮะ
ถูกต้องครับทางด้านของชิชิบาพลีต้องแก้สถานการณ์อย่างทันท่วงทีครับ
โอ้ตอนนี้ชีเฉียบางพี่เหมือนจะรีบขุดหินแล้วก็ตัดไม้นะครับต้องการจะสร้าง town center อันที่2เอาไว้นะครับติดกับทางด้านของบาร์บีคอนออฟซันเลยครับเรียกว่า
โว้ ว
ไม่ได้สนใจที่จะไปยึด sacred site คืนเลยนะครับเน้น eco แบบสุดๆไปเลยนะทางฝั่งของชีเฉียบางพี่
ใช่ครับไม่สนห่างอะไรแล้วครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็เล่นแบบโลภมากด้วยครับ
แบบนี้มันจะทำให้ ใช่ฮะเดลี่โซตเนตที่มีช้างทองคำก้านกล้วยอยู่กลาง town center หลักเนี่ยจะ ได้ คืบหน้าในทาง eco ขึ้นไปอีกหรือเปล่าครับ
คาดว่าน่าจะรวดเร็วหลายๆอย่างรวดเร็วมากๆเลยเพราะว่าเอา scholar หรือว่าพระเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของ Dome of the Fate เรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับผมวนลิ้นผมเปรี้ยแล้วครับคุณบวกครับ
ใช่ฮะดูตอนนี้ครับผมทางฝั่งของก้านกล้วยหมาไปมีเงินอยู่666ทองคำแล้วนะครับผม เรียกว่าน่าจะขึ้นไป tier 3 ไวมากๆเลยนะ
โว้ ว ใช่ครับเขาส่งคนงานไปเยอะมากๆเลยครับ
โอ้ให้ตายเถอะแล้วเขากำลังจะไปยึด sacred site อันที่2แล้วนะครับเนื่องจากว่าชีเฉียบางพลีนี่ไม่สนใจที่จะตี
โอ้คุณพระช่วย
sacred site คืนมาครับทำให้ทางฝั่งของก้านกล้วยหมาปลาไหลนี่ทำอะไรก็ได้เลยนะฮะตอนนี้
เขาน่าจะโรคนะครับทางด้านฝั่งของชิงเฉียงบางพลีครับ
โอ้โห แบบนี้นี่งานเข้าแล้วนะฮะ gold per minute ตอนนี้ของทางฝั่งก้านกล้วยหมาปลาไหลนี่อยู่ที่500กว่าแล้วขณะที่ชิงเฉียบางพลีนี่มี gold per minute อยู่ที่100เดียวเท่านั้น
โว้ นั่นน่ะสิครับแล้วเขาก็มีพลทันพลหอกนะครับผมช่วยเขาในการทำงานนะครับแทบจะไม่ต้องใช้วิลเลจเจอร์ในการไปสร้างพวกรั้วโง่ๆเลยครับ
โอ้โหแล้วดูสิฮะนี่คือเรียกว่ามา wall off นะครับ sacred site กันหน้าบ้านของเราฝั่งชิเฉียบางพี่เลยนะครับถือว่าเป็นการหยามกันมาก
ย้ำเกียรติเหมือนกับเอาเลือดของศัตรูมาถมถุยแล้วก็ถมถุยอีกครั้งหนึ่งเลยครับคุณบวกครับ
ถมถุย2ครั้งนี่คือยังไงนะก็คือเอาเลือดเข้าปากแล้วก็ถุยแล้วก็กินเลือดที่ถุยออกมาแล้วก็ถุยไปอีกทีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นภาษาจีนแปลว่าช้างหวีครับแปลว่าสวักหมาครับ
ใช่เหรอช้างหวีภาษาจีนแปลว่าสมะมาจริงเหรอครับ
ถูกต้องครับ
เนี่ยถามอีกรอบเดี๋ยวจะตอบคำเดิมไปเนี่ย
ช้างหวีครับ
โอเคโอเค เชื่อครับเชื่อครับ โอ้แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางฝั่งของก้านกล้วยหมาปลาไหลนี่พยายามจะเก็บเนื้อขึ้นมาเพื่อจะอัปเกรดเป็น tier 3แล้วนะเนี่ยมีทองอยู่
โอ
1,400 โกแล้ว
้ ดูที่ middle side ครับทางด้านของฝั่งชิชิบาปลีครับเหมือนจะรู้ตัวแล้วครับแต่ว่าสายเกินไปแล้วหรือเปล่าครับ
แล้วก็ ใช่ครับส่ง archer มาแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แล้วมี market ขึ้นมาแล้วด้วยนะทางฝั่งของเดลี่สุลต่านเนตครับสามารถเอาโกไปซื้อเป็นเนื้อแล้วก็อัปเกรดเป็น
อืม
tier 3ได้เลยนะฮะเพื่อจะสร้างช้างน้อยดัมโบ้ก้านกล้วยมหาปลัยตามชื่อของเขาเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ทางด้านของทรัพยากรการกวนมหาวิทยาลัยครับลืมเก็บไม้ครับไม่สามารถเอาพลทหารออกมาจากจุดตรงกลางได้ครับคุณบวกครับ
โอ้เรียกว่า ไม่สามารถสร้างประตูได้สินะฮะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ทางด้านของชิชิมาพลีรู้สึกว่าจะรู้ตัวแล้วนะครับอ้าวแล้วเขาก็เอาถอยทัพกรีทัพกลับไปเรียบร้อยแล้วครับ
ยังไงเอ่ยจังหวะนี้
ถ้าเกิดเขากล้าได้กล้าเสียมากกว่านี้เขาอาจจะสามารถเก็บศัตรูที่เป็นพลหอกโง่ๆของทางด้านของก้านกล้วยได้นะครับ
โอ้ตอนนี้เหมือนว่าทางฝั่งของชิงเฉียบางพี่พยายามจะอัพ Siege Engineering จากใน Blacksmith อยู่นะครับเพื่อจะให้นักธนูเนี่ยสามารถสร้าง Battering Ram ได้
โอ้ ว้าว ถือว่าเป็นการเล่นที่ฉลาดเฉลียว
ในขณะที่ โอ้ทางฝั่งของเดลี่ซูตเนกครับก้านกล้วยหมาปลายสร้าง House of Learning แล้วครับเป็น landmark tier 3ใช่ฮะแล้วใช้คนสร้าง 3 คนครับพยายามจะขึ้นเป็น
เอทที่ 3 ว้าว
tier 3แล้วก็เอาช้างน้อยขึ้นมานะฮะ
แสดงว่ารูปเล่นการเล่นแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นรูปเล่นการเล่นแบบ late game นะครับคุณบ่วงครับ
ในขณะที่ทางฝั่งของชิงเฉียบางพี่เองก็มี Town Center อยู่2อันนะฮะตอนนี้มีทางฝั่งของคนงาน41คนแล้วนะครับในขณะที่ก้านกล้วยในมหาปลัยเนี่ยมีคนงานแค่31คนเท่านั้นนะ
โอ้โหถือว่าตัวเลขโดดๆ10คนนี่ถือว่ามีผลนะครับ เพราะว่า
ตอนนี้
ถ้าเกิดเล่นแบบนี้เนี่ยทางด้านของชิงชิงบาร์พลีเนี่ยจะ boost ทางด้านของ resource ได้ไวมากๆเลยนะครับแทนที่จะอัปเกรดทางด้านของเอจอย่างเดียวครับคุณบวง
ใช่ฮะเนี่ยครับตอนนี้คนงานกำลังขุดทองรัวๆครับ ทองกำลังถูกปั๊มขึ้นมาฮะแต่ว่าก็น่าจะไม่เท่ากับทางฝั่งของ Sacred Site 2อันนะฮะเนี่ยครับการกล้วยมหาปลัยเนี่ยคนงานขุดทองแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่า
โว้
gold per minute เนี่ยยังเยอะกว่าของทางฝั่งชิงเฉียงบางพลีอีกนะครับผม
สถานการณ์เริ่มอัปเดตขึ้นเรื่อยๆครับ Archery Range ได้ สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทางด้านของก้างกล้วยมหาปลัยนะครับตรงจุดกึ่งกลางครับคุณบวกดูสิครับ
โอ้เรียกว่าเริ่มมีการเตรียมแผนการแล้วนะในทางฝั่งที่ขนาดชิงเฉียงบางพี่นี่มีนักหนูอยู่แค่9คนเท่านั้นครับแล้วไม่ได้เอาไปทำประโยชน์อะไรเลย
เอาเป็นง่ายๆก็คือพูดง่ายๆก็คือยืนแบบโง่ๆครับ
<laughs> Siege Engineering นี่คือถูก research มานานแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้สร้าง Battering Ram เลยนะตอนนี้เพิ่งสร้างครับผม
เอาเรารีบสร้างเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เหมือนว่าไม้จะเพิ่ง300นะฮะก็เลยพยายามรีบสร้างขึ้นมาครับในขณะที่การกวนหมาปลายครับ Reach the Castle Age นะครับ
เอา
ชิงเฉียงบางพี่น่าจะมีการช็อกกันอยู่บ้างนะฮะขึ้นไป Castle Age แบบนี้เร็วมากๆเลยนะครับผม
ใช่ ครับ House of Learning เนี่ยเป็นสร้างมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะสะดุ้งเฮือกพอสมควรเลยครับเฉยๆบาร์บรีครับ
ใช่ฮะแล้วตอนนี้ครับตัวออฟเฟกก็ถูกปั๊ม scholar ออกมารัวๆนะฮะเตรียมมาฮิวช้างน้อยที่กำลังจะออกตามมาหรือเปล่าครับ ตรงกลางครับ Archery Range ครับอันที่2กำลังจะมาแล้วครับตอนนี้เงินมีอ้ยู่
โอ
1,200 ครับแล้วเนื้อเองก็เตรียมตัวที่จะซื้อแล้วนะฮะ Tower Wall Elephant นะครับ
ใช่ครับ
กำลังถูกสร้างอยู่ครับผม
เงินกับทอง
นี่ฮะ
ตัวแรกกำลังจะมาแล้วครับอีกแค่ครึ่งชั่วยามเท่านั้นเองครับคุณบวกครับ
ในขณะที่ตอนนี้ครับ Battering Ram ของทางฝั่งชิงเฉียบางพี่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วหรือเปล่าครับผม
เขาจะเห็นก่อนหรือเปล่า
ช้างมันมาแล้วเนี่ยสิครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดช้างมานี่สิน่าจะมีโจ๊กปึมๆกันเลยล่ะครับ
ธนูน่าจะยิงไม่เข้านะครับธนู damage 5เท่านั้นนะในขณะที่ช้างเนี่ยกรอเท่าไหร่ต้องมาดูกันนะครับ กรอช้างอยู่ที่
มาแล้วครับ
4ครับกลายเป็นว่าธนูนี่ยิงเข้าดอกละ1นะฮะแล้วช้างเลือด960ครับดูสิฮะช้างเลือดไม่ลดเลยฮะ ในขณะที่ธนูตายไปแล้วตัวหนึ่งครับตัวที่2กำลังจะตายหรือเปล่าครับชิงเฉียงบางพี่ครับผมเอาธนูวิ่งหนีตายมาและธนูตายไปแล้ว2ตัวจังหวะนี้ยังไงครับผมงานเข้าแล้วครับ
โอ้โห ถึงกับแบบว่าโกยเธอโยมกันเลยล่ะครับงานเนี้ย
โอ้โหแล้วมี scholar 3ตัวเดินตามมาเตรียมที่จะมา
ยากลำบาก
heal ครับแล้วนี่ครับเอา scholar เข้าไปที่ Archery Range ด้วยนะเพื่อเป็นการ boost การสร้าง unit ครับผม
ในขณะนี้ครับตัวที่2ได้เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วครับตัวที่3ตัวที่4กำลังจะมาตามๆกันครับคุณบวกครับ
โอ้โหเรียกว่านะธนู7ตัวของชิงเฉียงบางพี่นี่ไม่มีทีท่าว่าจะกันบ้านได้เลยนะฮะและยังเป็น tier 2อยู่ด้วยครับไม่สามารถสร้าง หน้าไม้เพื่อมาเคาน์เตอร์ทางฝั่งของ Tower Wall Elephant ได้เลยนะฮะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ใช้ช้างอีกประเภทหนึ่งเหรอครับคุณบวกครับ
ผมคิดว่าช้างประเภทนี้เนี่ยน่าจะโหดกว่าตรงที่มันสามารถโจมตีระยะไกลได้ด้วยนะเพราะว่ามีนักธนูอยู่ข้างบน้นะฮะเนี่ยฮะเห็นไหม
โอ นี่ไงครับนี่ไงหายไปเป็นน้ำเลยครับ
โอ้ดูสิครับว่าทางฝั่งของชิเชบาบี้จะจัดการยังไงครับมีพลหอกมา2คนแล้วแต่ว่าพลหอกยังเป็นพลหอกแบบธรรมดาอยู่เลยนะครับไม่ได้อัปเกรดเป็น
โอ้ ได้ครับ
Hardened Spearman เลยนะ
no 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 งานนี้เนี่ยหยาบสำหรับทางด้านของชิเฉียบาพลีแล้วครับ
โอ้โหแล้วดูครับกว่าพลหอกจะวิ่งเข้ามาถึงตัวครับยังไม่ได้แทงสักทีแล้ว
โอ้โหตายเลยครับ
ตายหากันหมดแล้วครับ
สกอร์ไล่อยู่ที่พื้นด้านล่างของทางด้านของ Elephant นะครับผมรออูวูอย่างเดียวเลยครับถ้าเกิดมีพลศึกมา
ใช่ฮะ ชิเฉียบางพี่ก็ไม่ได้เอานักธนูมาเล็งยิง scholar แต่อย่างใดเลยครับ
โอ้โหถือว่าเขาน่าจะยอมกันแล้วหรือเปล่าเนี่ยครับ
แบบนี้นี่เป็นปัญหามากๆเลยครับผม Barbican of the Sun กำลังจะระเบิดไปแล้วครับตอนนี้ระเบิดไปเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็บูมเรียบร้อยแล้วครับ
นักธนูโดนธนูบนช้างยิงตายหมดแล้วครับตอนนี้ยังไงเอ่ย
พยายามเอาพลหอกเข้าไปที่ทางด้านของ landmark อยู่ครับผม town center ครับ
แล้วตรงนี้ครับ
แต่ไม่สามารถกันได้ครับ
โอ้แล้วอัปเกรดเป็น tier 3ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ครับชิงเฉียบางพี่เร็วมากครับเอาสปริงโก้ออกมา 2ตัวครับพยายามไล่ยิงอยู่ครับผม
เอาเลยฮะ เร็วมากเลยฮะผมว่าเป็นการลบหลู่ทางด้านของผู้เล่นชิงชิบาพลีนะครับคุณบวกครับ
จังหวะนี้ยังไงฮะชิงเฉียบางพี่
นี่ถือว่าช้ามากๆเลยครับกระจอกมากครับ
โอ้ กระจอกมากอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้วครับแต่เขาเอาสปริงกับ2ตัวพยายามที่จะชน Elephant อยู่ครับแต่ว่ามีทางด้านของสกอร่าคอยฮิวอยู่ตรงพื้นนะครับผมไม่มีทางทำ damage ได้แน่ๆครับ
โอ้แต่ตอนนี้สเปนการ์ดกำลังพยายามที่จะเล็งยิงสกอร่าทีละตัว2ตัวครับ
เอา
ยังไงเอ่ยแล้วเขาเอาช้างเข้าไป1ตัวไม่ไปตีสปริงเกิลครับสปริงเกิลตัวแรกครับโดนไถไปกำลังจะตายครับพยายามจะวิ่งหนีครับแต่ว่าโดนช้างไถไปทีหนึ่งน่าจะใช่นะฮะตรงนี้สปริงเกิลตัวที่3กำลังมาครับแต่ว่าไม่ได้เอามาเล็งยิงทางด้านของสกอร่าแต่อย่างใดครับสกอร่ากำลังฮิวรัวๆครับตรงนี้ยังไงเอ่ยแล้วช้าง2 ตัวกำลังวิ่งลุยเข้ามาครับผมแตกไปแล้วตัวหนึ่งฮะ
นี่คือที่มาที่ไปของช้างเย็ดหรือเปล่าครับคุณบัวครับ ในขณะที่ก้านกล้วยมหาปลัยครับ ในขณะที่การกุมมหาปลัยนะครับผมใช้จังหวะนี้ในการ control unit ของเขานะครับช้างเขาก็ปั๊มมาเรื่อยๆครับทางบ้านของเขาก็ไป control บ้านเช่นกันครับ
โอ้แล้วตอนนี้เหมือนว่าทางฝั่งของก้านกล้วยหมาบาลัยจะรู้แล้วนะครับว่าฐานปั๊มสปริงเกิลเนี่ยคือฐานนี้ครับ Astronomical Clock Tower นะฮะก็เลยเอาช้างมาลุมกระทืบครับ ตอนนี้เหมือนว่า
แต่ก็
จะ panic แล้วนะครับเอาคนเข้ามาใน town center เพื่อป้องกันครับผมชิเฉียบางพลี
พอเว้น resource ไม่พอแล้วผมการงานเริ่มขัดข้องแล้วครับผมกับการบ้านที่ทำงานครับ
งานเข้าแล้วครับจังหวะนี้สปริงเกิลอันสุดท้ายกำลังจะแตกครับโดน tower wall เรเฟนถ่ายไปอีกหนึ่งอันครับผมตอนนี้คนงานตายเป็นเบือฮะในขณะที่สกอร่ากำลังฮิวอยู่เลยครับ เป็นการโจมตีเฮือกสุดท้ายครับส่งพลหอกเข้าไปแต่ว่าพลหอกกว่าจะเข้าไปถึงตัวก็โดนแทงตายหมดแล้วฮะตรงนี้
อู้แต่ว่าทางด้านของ town center ของทางด้านของชิงชิบามพี่เนี่ยยิงรัวๆเลยครับช้างแตกไปแล้วหนึ่งตัวครับ
โอ้มีการโวโลโลกันเกิดขึ้นครับยังไงเอ่ยแต่จะวิ่งหนีออกมาจากวงโวโลโลครับรอดออกมาได้ฮะตรงนี้ครับอ้าวแต่ว่า
วิ่งทันครับแล้วก็สปีกาเข้าไปยัดทางด้านของโอสโกล่าครับ
โดนขโมยไปได้ตัวหนึ่งนะ โอ้แล้วสปริงเกิลตายไปแล้วครับ สกอร่ายังเหลืออยู่3คนนะฮะตรงนี้มีทางด้านของจงหนูออกมาครับไล่ยิงรัวๆแล้วช้างด้านล่างนี่จะเป็นกำลังเสริมมาครับโดนพลหอกก็ไปทิ่มแทงขา
แต่ว่าโดนทางด้านของหอก spearman นะครับผมเหมือนจะจ้วงเข้าไปเกินครึ่งหลอดแล้วครับ
โอ้โห โอ้แล้วสปริงเกิลครับยังไงเอ่ยหายไปหมดแล้วฮะไม่มีอะไรมาทำ damage ใส่ทางด้านของตัวช้างได้แล้วครับหอกนี่แทงรัวๆแทงรัวๆเลย
เอา
โหร้ายทารุณมากครับผมทางฝั่งของก้านกล้วยหมาปลาย
อุ้ย ตอนนี้ฮะทางด้านของชิชิบัมพลีน่าจะรวกและรนกันไปตามๆกันเลยครับคนงานนี่คือแบบยืนนิ่งเลยครับผม
นั่นสินะครับ โอ
คือแบบยืน้เยี่ยวอย่างเดียวเลยครับ
โหร้ายทารุณเกินไปครับแล้วยอมแพ้ไปแล้วครับผมทางฝั่งของชิงเฉียงบางพลี
เชี่ย แตกพ่ายเลยว่ะเชี่ย
CGG และ Easy Winner 2 ทางด้านของการกวนหมาอะไรครับ
โอ้โห
การ Sacred Site 2ไม่ได้แล้วแบบ
โอ้ย
GG เลยว่ะต่อให้ economy เยอะกว่าแบบเท่าหนึ่งอะ Sacred Site 2อันไม่ไหวจริง
เออ target size สอง เมื่อกี้กูใช้ กูมีเงินอยู่2,000แล้วกูเรือขนาดมีคนตัดหินแค่ตัดทองแค่4 คนอ่ะ
เออ
ที่พากย์โคตร
พี่ก็
ผม
มัน
เลยซื้อเนื้อแบบมาสร้างแบบมาอัพ
รู้ละ
tier 3เลยแล้วแม่งแบบ
เออผมก็ว่าทำไม tier 3แบบ Castle Age มันไวมากอะผมก็คิดว่าไอ้เชี่ยเออลืมไปว่ะ Sacred Site ของพี่มันได้เงิน2เท่าด้วยว่ะ Sanctity
400อ่ะแบบว่าโอ้โห
เชี่ยโคตรเดือดอะ400เนี่ยแบบต้องใช้คนขุดแบบ12คนอะ
เชี่ยคือเงินที่แบบ 8,000อ่ะแต่ว่า
เชี่ย
ดูกราฟดิโคตรโดดเลยอะไอ้นายตอนกลางเกมอะ
อืมมัน Sacred Site ไงมันแบบหนักตรง Sacred Site เลยอะ
เอใส่มันหนักใช่
คือแบบว่าไอตอนที่มันโดนอันแรกไปอะคือกูรู้แล้วนะแบบเห็นแล้วอะเพราะว่า scout มันเห็นพระวิ่งไปเลยเว้ยแบบวิ่งไป Sacred Site หนึ่งอะตอนนั้นมันต้องเอาธนูไปยืน Sacred Site สองแล้วไงแต่แบบผมแบบคิดช้าเพราะว่าอยากได้ TC เกินไปอะแบบผมรีบ2 TC เกินไป
เออแล้วไอ้วางอะไรมาแรกมันแบบวางไม่ได้คุม sacred site นั้นด้วยถ้าวางคุม sacred site สองอันหนึ่งตรงกลางอ่ะ
มันไกลไปหน่อยอะดิพี่แบบถ้าเล่นหนึ่งหนึ่งเขาจะไม่สร้าง
เออมันไกลไปหน่อย
Sacred ไอ้ landmark ไกลขนาดนั้นเพราะว่ามันโดนบุกบ้านได้ไง
ใช่ใช่
tower จีมันกากอะดิ
แล้วพอแลมมาทุบกับทหารมา9 คนแล้วเจอช้างมาหนึ่งตัวแบบเชี่ยรู้เลย
ไอ้เชี่ยถ้าสมมติว่าแบบ Sacred Site สองไม่ได้โดนยึดไปง่ายขนาดนั้นนะแม่งจะไม่ใช่ภาพนี้แม่งโดนอันสองไปรู้เลยว่าแบบซิดแล้วไอ้เหี้ยเพราะว่ามันมีกำแพงไง
เออแล้วเมื่อกี้เกือบแพ้แล้วเว้ยเออเพราะว่าแบบมึงสร้าง landmark อันนั้นทันอ่ะ
คือ พอมีกำแพงแล้วผมต้องแบบ ไอ้เจียดไอ้เหี้ย resource มาทำ ramp ด้วยเพราะว่าจะขึ้นเป็นเอสามมันไม่ทันแล้วไงมันสู้ไม่ได้ไง
อืม
หมดตูดแล้ววะ
แม่งพ่ายเลยเหี้ยขอโทษพี่ผมเรียนรู้แล้ววะ
ชิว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 
ถ้ารอบสองเนี่ยผมมั่นใจเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุตส่าห์ scout sacred site สามอันก่อนแล้วนะไอ้เหี้ย
เชี่ยพี่บ่วงภาคแม่งโคตรไหลลื่นเลยว่ะไหนไอพี่กิฟพี่บ่วงนี่คือแบบว่าเหมือนแบบกินแครอทมาตลอดปีอ่ะ
เออเมื่อกี้บอก
โอเค
คือแบบว่าไหลลื่น จัด
What the fuck กินแครอท
หมายถึงเหี้ยอะไรวะ
<laughs> อะไรคือกินแครอทมาตลอดปีวะ
มันเป็นแบบว่าคำเปรียบเปรยเก็บเปรยแบบเปรียบเปรยอ่ะ
อะไรคือภาพไหลลื่นวะ
อ๋อแกโหพี่หวังแกนักพากย์ระดับโห
อืม
นั่นอยู่แล้ว
เหรอโอ้
ไม่เมื่อก่อนพี่ภาคเป็นงานไงพี่ภาคเป็นอาชีพ
อ๋อ
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วเอาหมายถึงภาคใช่ไหมไอ้เหี้ย
ผมไม่รู้ว่า มันมีเทคนิคป่ะแบบว่าถ้าเกิดสมมตินั่งข้างกันเนี่ยเขาหยิกกันเหรอหยิกกันใต้ขาเงี้ย
ไม่หยิกกันเหี้ยอะไรมันต้องรู้กันอยู่แล้วนี่
ไม่ คือ
ไอ้เหี้ยอะไรคือภาคกันอยู่แล้วหยิกกันวะไอ้เหี้ย
<laughs> ก็สงสัยมานานแล้ว
ส่วนใหญ่ที่ภาคอ่ะตอนพี่ภาคดอทอ่ะมันจะเรียกว่าเป็นไมค์หนึ่งไมค์สองไงแล้วเขาจะแบ่งหน้าที่กันเลยว่าจังหวะไหนของเกมใครเป็นคนภาคแต่ถ้าสมมุติว่านั่งข้างกันเลยมันก็ส่งสัญญาณได้สมมติแบบพี่ภาคอยู่แล้วพี่จะส่งให้เราภาคพี่ก็แค่แบบยกมือขึ้นมาว่าโอเคเราภาคเลยนึกออกไหมมันจะประมาณนั้นเออส่งกันไปส่งกันมา
อ๋อ อ๋อ
หรือส่วนใหญ่ก็ส่งกันด้วยคำถามอะไรเงี้ยสมมติพี่ภาคแล้วพอถึงจุดที่พี่มองว่าพี่อยากให้เราภาคพี่ก็จะส่งเป็นคำถามแล้วพอเราตอบเราก็ภาคต่อ
แต่เพราะ ไมค์สองส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบฝ่าย info มากกว่าไงไมค์หนึ่งมันจะเป็นค่นที่พากย์รัวๆแล้วไมค์สองมันจะเป็นคนที่แบบมาเสริม
ใช
info ที่แบบลึกๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
วัดในจุดที่แบบมองไม่เห็นเพราะไมค์หนึ่งมันจะเป็นคนพากย์จังหวะนัวไงในขณะที่ไมค์สองมันสามารถแบบย้ายกล้องไปดูตรงจุดอื่นได้ที่แบบว่าเสริมเติมแต่งได้ว่าแบบว่าตะกี้แบบพี่บวงไม่เห็นแต่ว่าพี่กิฟแม่งแบบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะ
อืม
อ่าใช่ใช่ เอาว่ะทากรูส
โอเค
อืมตะกี้
เจอแบดบ่วง
ไม่ได้โฟกัสเลยว่าทากรูสได้เก็บ relic บ้างปะตะกี้
เก็บไปอันนึงเก็บไป
ไม่มันเก็บมาไอ้นี่เฉยๆมันเก็บมาวูโรโรเฉยๆมั้ง
โบโลโล
อืม
เออ
อืม
เพราะเป็น timing แบบไอ้นี่ไงสอง
แต่คือ ไอ้นั้นมันไอ้ช้างมันน้อยช้างมันน้อยคนมันไปยืนใต้เท้าไม่ไหวเว้ยแล้วบอกว่าไปโดนยิงแตกเลยอ่ะ
เออสปริงการ์ดเลยยิงเก็บง่ายเลยนะเออแต่ตอนนั้นเองโลกปะวะไหนโลกปะ
ใช่ใช่ ไม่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 
ไม่โลกเลยเหรอ
อันนั้นมันเล่นมันได้ดีมากเมื่อกี้
คือถ้าสมมติว่า scout อะแล้วมันจะรู้เว้ยเวลาเรา scout อยู่ตลอดอะมันจะรู้ว่าศัตรูกำลังจะทำอะไรไงคือตะเกียมันเดาได้เลยว่ามันจะมาเมื่อไหร่พอ
อืม
Castle Age เสร็จกูก็บอกห้องแชทแล้วว่าไอ้เหี้ยช้างเย็ดมาละแบบมันจะมาเลยเว้ย
<laughs>
Castle Age เสร็จปุ๊บคือถ้าสมมติว่าเก็บเงินพอมันจะซื้อได้เลยไงเหมือนกับมี Archery Range 2อันไว้แบบสร้าง2ตัวออกมาเลยตอนแรก
ใช่ใช่
เพราะเงินมันจะพอดี
แล้วเองไม่กะจะโจมตีตั้งแต่เอสองเลยเหรอเพราะอะไรอ่ะ
ไม่จีมันทำไม่ได้จีมันกันในเอสองได้แต่โจมตีในเอสองไม่ได้มันแค่กันได้อย่างเดียวคือมันกันได้แน่ๆ
อืม
คือปกติ timing พี่อะไอ้ Castle Age มันจะมาประมาณสัก11 12อะแต่เมื่อกี้มันได้สอง sacred site ไงแม่งก็เลยมาประมาณ 9
มันจะต่างกันเพราะว่าปกติมันไม่มีใครยอมให้แบบยึด2
แค่2 นาทีอะ
sacred หรอกคือเห็นอันแรกเสร็จปุ๊บมันก็ต้องรีบแบบรีบอัน2แล้วเพราะมันจะต้องดู
ใช่ใช่
timing ของฝั่งนั้นว่าเขามาเอาอันแรกเมื่อไหร่อันแรกอะแย่งยากอยู่แล้วแต่อันที่2อะแย่งไม่ยากเลย
อืม ใช่มันต้องให้อังกฤษให้อินเดียได้แค่อันเดียวเว้ย
อืม